สวัสดีครับทุกคนครับแจ็คกี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนวิธีการเลือกนำ้หอม และก็วิธีการฉีดนำ้หอมแบบง่ายๆอีกนะครับผม
โอเค ผมก็แค่อยากบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นกูรูด้านนำ้หอมหรือว่า expert ในด้านของนำ้หอมนะครับ ผมก็แค่อยากทำให้ทุกคนรู้ประสบการณ์ของผมเกี่ยวกับมุมมองของผมในการเลือกนำ้หอม แล้วก็วิธีการที่ผมใช้นะครับผม
ก่อนที่จะเริ่มคลิปผมก็อยากมาบอกอะไรทุกคนนะครับเพราะก็คือว่านำ้หอมเนี่ยมันมีอยู่หลายแบบ ก็มีสำหรับของผู้ชายแล้วก็มีสำหรับของผู้หญิง มันไม่ใช่เลยนะครับว่านำ้หอมเนี่ยจะฉีดแล้วจะดูเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดอะไรเนี่ยครับสำหรับผู้ชาย ผมคิดว่าการที่เราฉีดนำ้หอมเนี่ยมันสามารถเพิ่มความมั่นใจเข้าไปในตัวนะครับผมถ้าคุณอยากเลือกนำ้หอมให้ถูกต้องคุณก็ต้องรู้ว่านำ้หอมเนี่ยมีอยู่กี่ประเภทนะครับรวมทั้งหมดมีอยู่ ห้า ประเภทครับ นำ้หอมประเภทแรกนะครับมีชื่อว่า Eau Fraîche Eau Fresher Eau Tweet Eau Fresher ก็นำ้หอมนี้นะครับผมจะมีค่าน้ำมันอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งสามารถฉีดอยู่กับคุณได้ยาวที่สุด สอง ชั่วโมงเลยครับ แล้วก็ประเภทนำ้หอมอย่างต่อไปนะครับผม ประเภทนำ้หอมที่ชื่อว่า Eau de Cologne นะครับผม ซึ่งนำ้หอมนี้เนี่ยจะมีค่าน้ำมันอยู่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งฉีดปั๊บจะสามารถอยู่กับคุณได้ประมาณ สอง ชั่วโมงนานที่สุด นำ้หอมอย่างต่อไปนะครับผมก็คือ Eau de Toilette Eau de ห้องน้ำ Eau de Toilette Eau de โอเค ชื่อพวกนี้มันอ่านยากมากๆเลยนะครับผม ผมไม่ใช่เป็นคนฝรั่งเศสหรือคนอะไรเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าอ่านผิด Eau de Toilette นำ้หอมนี้นะครับผมก็จะเป็น category นำ้หอมที่มีค่าน้ำมันอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งฉีดปั๊บจะอยู่กับคุณการันตีเลยครับ สาม ชั่วโมง ประเภทนำ้หอมอันต่อไปเนี่ยครับก็คือ Eau de Perfume ก็คือ category นำ้หอมที่ส่วนมากเนี่ยแบรนด์ดังๆเนี่ยจะใช้กันนะครับผมเพราะจะมีค่าน้ำมันเนี่ยสูงถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะสามารถฉีดและอยู่กับคุณนานสุด หก ชั่วโมงเลยครับผม แล้วก็นำ้หอม category สุดท้ายนะครับผมก็คือ perfume ก็คือจะมีค่าน้ำมันเนี่ย สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ฉีดแล้วจะอยู่กับคุณเนี่ยนานสุด แปด ชั่วโมง ก็จะเป็นพวก High End Brand ในเรื่องของนำ้หอม เช่นพวก Chanel ต่างๆนะครับผม จะฉีดแล้วอยู่นานมากๆ โอเคครับ นำ้หอมแบบแรกที่ผมจะแนะนำก็คือแบบคนที่ชอบสปอร์ตนะครับผม คนที่แบบเล่นกีฬาเสร็จแล้วก็เริ่มมีกลิ่นตัวเนี่ยครับผม ก็เริ่มมีเหงื่อเนาะ ก็ถ้าฉีดนำ้หอมพวกนี้เข้าไปเนี่ยจะโชว์กลิ่นให้เหม็นขึ้นทุยนำ้หอมพวกนี้นะครับ ฉีดแล้วจะทำให้คุณหอมขึ้น นำ้หอมแรกที่ผมจะแนะนำนะครับผมก็คือนำ้หอม Bottle Sport by Hugo Boss และ Polo Sport by Ralph Lauren นะครับ แล้วก็คนแบบต่อไปนะครับ ก็คือแบบที่ออกแนว mysterious หน่อย ออกลึกลับแบบ cool ๆเจ๋งๆ อยู่ในมุมมืดนะครับ แบบ you know แบบ cool ๆนะครับผมก็คือ Bottle Night by Hugo Boss และ Code by Giorgio Armani นะครับ แล้วก็คนแบบต่อไปนะครับผม ก็คือคนที่ชอบไปแนวแบบปาร์ตี้หรือว่าแนวแบบ playboy นิดๆ นำ้หอม Eros by Versace และก็ One Million by Paco Rabanne นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่แบบออกแนว soft ๆแล้วก็ใจเย็นคายแบบน่ารักน่ารักอะครับ ไม่ใช่ตุ๊ดนะครับผมไม่ใช่ตุ๊ด นี่เลยครับนำ้หอมแรกก็คือ Angel Gold by Victoria Secret และ Ambergris by Pierre Balmain นะครับ และนำ้หอมแบบสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือนำ้หอมที่แบบผู้ชายที่เริ่มทำงานแล้วอะครับผมเริ่มมีความรับผิดชอบเข้ามาในตัวเริ่มทำงานก็คือ Savage by Christian Dior และ Bleu de Chanel นะครับผม by Chanel นำ้หอมพวกนี้นะครับ เป็นนำ้หอมที่ผมแนะนำสำหรับคนหลายแบบนะครับผม ก็คือฉีดแล้วจะโชว์ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยออกมา แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ของคุณในมุมแบบนั้นที่คุณมองว่าคุณเป็นนะครับผม ผมก็ได้มีโอกาสเนี่ยไปได้ดมกลิ่นนำ้หอมพวกนี้บ้างนะครับผม แต่ส่วนมากก็ based on research หมดเลยนะครับ โอเค ช่วงสุดท้ายเนี่ยผมก็ย่อมเห็นบางคนเนี่ยแบบ <coughs> คุณแม่ของผม ฉีดนำ้หอมแบบในแนวที่ผิดอยู่นิดนึงนะครับผมก็คือแนวที่แบบฉีดเข้าอากาศแล้วก็ ฟึ่มเอาตัวชนเข้าไปนะครับผมก็เสียดายของนะครับผมแบรนด์แพงๆอยู่แล้วก็ฉีดนำ้หอมให้มันอยู่ติดตัวของเราเนี่ยนานๆนะครับผมก็ถ้าคุณแม่ดูคลิปนี้อยู่ผมก็ไม่ได้ว่านะครับผมถ้าอากาศแบบลมแรงสุดๆ และคุณฉีดนำ้หอมเนี่ยเข้ามาตรงเสื้อของคุณเนี่ยอยู่แป๊บเดียวเนี่ยนำ้หอมมันก็จะหายไปแล้ว เพราะเหตุนี้เนี่ยผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยฉีดนำ้หอมไว้ตรงพวกข้อพับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าความร้อนของอุณหภูมิร่างกายเราจะทำให้กลิ่นนำ้หอมออกมา แล้วก็ทำให้ดมแล้วหอมแบบไม่ฉุน วิธีแรกนะครับการฉีดนำ้หอมคุณมาดูเลยครับว่าชีพจรของคุณในร่างกายเนี่ยตรงไหนที่ชีพจรเต้นแรงที่สุดก็คือมีตรงไหนครับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงข้อพับต่างๆ ตรงนี้แล้วก็ตรงคอนะครับผมนี่คือแบบจุด hotspot ของร่างกายเรานะ ถ้าคุณฉีดนำ้หอมพวกนี้เนี่ยจะอยู่กับคุณนานมากๆ เพราะว่าเนื่องมาจากจุดพวกนี้เนี่ยเป็นจุดที่เหมือนร้อนที่สุดของร่างกาย เป็นจุดที่เส้นเลือดใหญ่อะครับ มัน travel through ร่างกายของเรา เพราะเหตุนี้ถ้าเราฉีดไว้ตรงแถวๆร่างกายไม่ใช่ตรงเสื้อนะครับผม ก็จะมีกลิ่นเนี่ยที่อยู่นานคงที่แล้วก็จะมีเสน่ห์แบบพอประมาณ มากที่สุดนะครับผมให้คุณฉีด สี่ puff ก็คือกด สี่ รอบเนี่ยครับบนแต่ละจุดก็ หนึ่ง สอง สามอ่ะแล้วก็ สี่ อาจจะตรงเสื้อนิดนึงนะครับผมนั่นคือมากที่สุด ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยจากหอมจะกลายเป็นฉุนนะครับผมอะไรมากไปก็ย่อมไม่ดีเสมอนะครับโอเค เป็นไงบ้างล่ะครับ เป็นวิดีโอที่มีสาระความรู้เกี่ยวกับนำ้หอมนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยอย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe นะครับผมกับช่องของผมที่ Jacky Lam โอเค วันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมติดตามคลิปของผมในสัปดาห์หน้านะครับผม สวัสดีครับ